ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับรายงานครับเขาเรียกว่า Cop Combat นะครับ2025 นะครับบนเวทีเนี่ยไม่มียศนะครับเขาเรียกว่าศึกดวลกำปั้นนะครับเป็นกีฬาของตำรวจครับไปดูกับรายงานชุดนี้กันหน่อยครับเชิญครับ
การแข่งขันกีฬาต่อสู้ป้องกันตัวของตำรวจ ปี 2568 เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2568 ณ สนามมวยราชดำเนิน ทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง CIB ได้มีการจัดการแข่งขันต่อสู้ป้องกันตัวของตำรวจ หรือ Cop Combat ในการแข่งขันกีฬาตำรวจปี 2568
โดยมีพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานในพิธีเปิด และมอบรางวัลให้กับผู้ชนะการแข่งขัน
ยินดีและเป็นเกียรติอย่างมากครับที่ ท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางก็ได้เชิญมาเป็นประธานงานรับชมแล้วก็ทำพิธีเปิดการแข่งขัน ในปี 2517 นะครับ ผมเองเนี่ยเป็นผู้บัญชาที่รับผิดชอบงานบริหารมาก่อน 67 ปี 67 แล้วก็เราได้เห็นความสำคัญ ของหน้าที่ตำรวจครับเพราะว่าเราจะมีฝ่ายบุญกับฝ่ายบู๊นะครับฝ่ายบุญก็งานเอกสารงานหนังสืองานธุรการงานอำนวยการแต่ฝ่ายบู๊เนี่ยลงพื้นที่ปฏิบัติ ในการไปป้องกันและปราบปรามจับกุมสืบสวนจับกุมผู้กระทำผิด เราก็เห็น สิ่งที่เกิดขึ้นใน ความเป็นจริงของการทำงานตำรวจว่ามีบางครั้งที่ทำงานแล้วถูกโจมตีกลับนะครับถูกทำร้ายกลับแต่ว่า มีการฝึกฝนยุทธวิธีอยู่แล้วในการเข้าปฏิบัติแต่ในระยะประชิดตัวเนี่ยบางทีเราไม่สามารถจะป้องกันตัวเองได้นะครับผมก็หารือกับท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลาง คือพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชหรือท่านก้องนะครับ ว่าเราจะมีแนวคิดอะไรกันดีไหมนะครับท่านก้องก็บอกว่า น่าจะเพิ่มกีฬาประเภทต่อสู้ป้องกันตัวตอนนั้นเราต่อสู้ป้องกันตัว คือสำนักงานแห่งชาติจะมี การแข่งขันกีฬาประจำปีนะครับทุกปีปีละครั้ง มีหลายประเภทครับแล้วก็มีคณะกรรมการกีฬาเนี่ยทั้งหมดอยู่23 ประเภทในตอนนั้นครับแล้วเราก็คิดว่า น่าจะเพิ่มเรื่องต่อสู้ป้องกันตัวผมก็บอกงั้นก้อง เป็นหัวหน้าให้หน่อยนะเราจะตั้งกีฬาประเภทต่อสู้ป้องกันตัวขึ้นมาอีกหนึ่งประเภทท่านก้องก็ตอบรับนะครับก็ให้ท่านไปเลือกคนมาก็ผมก็เลยเสนอท่านผบ.ตร.ออกเป็นคำสั่งเพิ่มอีกหนึ่งประเภทกีฬาคือต่อสู้ป้องกันตัว ก็เลยกำเนิดเกิดคณะกรรมการนี้มาตั้งแต่ปี 67 เป็นต้นมา แล้วในช่วงนั้นน่ะท่านก้องก็คือท่านก้องเนี่ยเป็นตำรวจที่มีวิสัยทัศน์ ดีอยู่แล้วท่านก็เลยมองว่าในการใช้ทักษะต่อสู้ในระยะประชิดเนี่ย ก็ควรจะเอากีฬา ต่อสู้ เอามวยไทย ปะปนกับ ประเภทอื่นที่เป็นเรื่องการต่อสู้ป้องกันตัวของต่างชาติเนี่ยมารวมโดยใช้มวยไทยเป็นหลักนะครับ ก็เลยจัดการแข่งขันกีฬา Cop Combat ขึ้นเป็นครั้งแรกในปี 67 ซึ่งผมเองก็ตอบรับว่าผมจะมาตอนนั้นเป็นรักษาการ ก็เลยมาดูเอง นะครับก็ไม่เคยเข้าสนามมวยครับ ก็มาเข้าสนามมวยที่เนี่ยครับราชดำเนินเนี่ยครั้งแรกในปี 67 สิ่งแรกที่เข้ามาก็ประทับใจสนามเพราะมีการเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบที่เป็นสากลขึ้น แล้วก็ มีความประทับใจเกี่ยวกับรูปแบบการจัดของท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางมาก ในช่วงนั้นเนี่ยที่ผมบอกว่ามีกีฬาหลายประเภทนะครับแต่ละประเภทจะมีกลุ่มคือกองบัญชาการครับบางกองบัญชาการก็รวม 2-3 กองบัญชาการเป็น1กลุ่ม ปีที่แล้วเนี่ยมี กองบัญชาการที่เข้าร่วมนะครับอยู่แค่9กลุ่ม แยกให้ดีนะครับ9กลุ่ม กับคำว่ากองบัญชาการ มีแค่9กลุ่มนักกีฬาก็ไม่มากครับก็มาต่อยกันนะครับ1คู่1ยก ผมประทับใจแล้วก็รู้สึกว่านี่แหละคือกีฬาที่ทำให้ ข้าราชการตำรวจ ที่มีหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยสามารถที่จะนำเอา วิชาความรู้หรือ ขณะที่แข่งขันเนี่ยนำไปปรับปรุงพัฒนาทักษะตัวเองได้นะครับ เราเจอเหตุที่ประชิดตัวแล้วเราไม่สามารถทำอะไรได้บางรายก็บาดเจ็บสาหัสบางรายก็เสียชีวิตนะครับดังนั้นกีฬาประเภทนี้ผมได้พูดตั้งแต่ปี 67 ว่าขอให้มีการต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆในเรื่องของ การประชาสัมพันธ์การเชิญชวนการแข่งขันรูปแบบการจัดซึ่งท่านก้องผู้บัญชาการสอบสวนกลางก็ทำมาตั้งแต่ปี 67 จริงๆปีนี้ผมก็งานเยอะจนลืมตั้งแต่เป็นผบ.ก็ลืมครับแต่ก็ได้รับการประสานจากท่านก้องว่า พี่ให้มานะ วันที่เท่านี้นะก็เลยลงภารกิจแล้วตั้งใจว่ามาเลยโดยคิดว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นกับข้าราชการตำรวจนะครับวันนี้ก็ได้ มาชม หลายคู่ครับหลายคู่ก็รู้สึกว่า วันนี้มีการเข้าร่วมแข่งขันกันถึง14กลุ่ม จาก16กลุ่มนะฮะ14จาก16กลุ่มแล้วก็มีนักกีฬาเนี่ยเข้ามาร่วมเกิน100มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายแสดงว่า มีการเชิญชวนการแจ้งการประชาสัมพันธ์ที่ดีขึ้นแล้วก็มีความสนใจในกีฬาประเภทนี้มากขึ้นนะครับบางท่านอาจจะยังไม่ถึงขนาดว่าเป็นนักมวยอาชีพแต่ว่าเขาได้มาร่วมกิจกรรมและเขาจะได้บทเรียนจากบนเวทีไปเพื่อไป พัฒนาตัวเองนะครับคราวนี้ส่งผลยังไง ตัวเองที่เป็นข้าราชการตำรวจในการปฏิบัติหน้าที่ครับก็จะต้องรู้ว่าเวลาเราทำอะไร เราต้องมีทักษะ มีศิลปะมียุทธวิธี ในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อใครครับ เพื่อป้องกันคนรอบตัวนั่นคือพี่น้องประชาชน แล้วก็ป้องกันตัวเอง ก็จะลดการสูญเสียลงไปนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเราจะได้จากกีฬาประเภทนี้ เป็นเรื่องที่ปฏิบัติหน้าที่แล้วแฝงอยู่ในกีฬาตัวนี้ เพื่อนำไปใช้กับสังคมและพี่น้องประชาชน
และสำหรับผลการแข่งขันในครั้งนี้ ทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง และกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเป็นผู้ได้ถ้วยรางวัล แต่ไม่ว่าหน่วยงานใดจะเป็นผู้ได้ถ้วยรางวัลไปครอง ทุกหน่วยก็ล้วนเป็นข้าราชการตำรวจที่มีหัวใจเพื่อประชาชนเช่นเดียวกัน ทั้งนี้พลตำรวจเอกกิตตรัตน์ พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ยังได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้